10:40 นนะคะเรามาคุยกันต่อกับรายการเจาะลึกเศรษฐกิจกันค่ะและถ้ามาดูราคาทองคำในบ้านเรานะคะสำหรับ เช้าวันนี้เนี่ยเปิดราคามารอบแรก ปรับลดลง50บาทต่อบาททองคำนะคะ โดยราคาทองแท่งรับซื้อที่ 40,350 บาท ขายออก 40,450 บาท อ้างอิง Gold Spot 2,327 เหรียญ50 เซนต์ค่ะแล้ววันนี้เงินบาทโค้ดที่ 36.71 บาทต่อดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ไปวิเคราะห์ราคาทองคำกันครับกับคุณวรุษรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion and Futures จำกัดนะครับคุณวรุษสวัสดีครับ
สวัสดีคุณวรุษค่ะ
สวัสดีครับคุณนงวดีสวัสดีครับคุณพิรวัตรครับ
ค่ะดูทิศทางราคาทองในสัปดาห์นี้ประเมินอย่างไรคะ
YLG ยังมองครับว่าภาพทองคำยังมีลักษณะของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบเช่นเดิมนะครับ
ค่ะ
เราจะเห็นว่าทองคำเนี่ย มีลักษณะของการแกว่งขึ้นแกว่งลงตอบสนองจากปัจจัยพื้นฐานที่กลับเข้ามากระทบไม่ว่าจะเป็นตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐหรือว่าสถานการณ์ความวุ่นวาย ทางการเมืองในฝั่งสหรัฐรวมทั้งสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างประเทศนะครับ
ค่ะ
จากการปรับขึ้นปรับลงของทองคำเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นภาพของการแกว่งอยู่ในกรอบขึ้นลงไม่เยอะครับ
ครับ
ค่ะดูกรอบราคาทองคุณวรุษประเมินว่าจะเคลื่อนไหวในราคาใดบ้างคะ
ณปัจจุบันเนี่ยเรามองว่ากรอบแนวต้านด้านบนนะครับจะอยู่ที่ระดับ 2,339 2,354 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ขณะที่กรอบแนวรับด้านล่างเนี่ยเราให้ 2,306 2,294 เป็นโซนแนวรับแรกนะครับแต่ถ้ายืนไม่อยู่หรือทรงตัวไม่อยู่จริงๆเนี่ย
ค่ะ
อาจจะลงไปถึงบริเวณ 2,286 2,277 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะ ต้องดูนะครับว่าการที่ทองคำ rebound หรือฟื้นตัวกลับขึ้นมาเนี่ยถ้าการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับเป็นไปอย่างจำกัดไม่ผ่าน 2,339 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็น high หรือเป็นระดับสูงสุดของทองคำในวันศุกร์ที่ผ่านมา ก็อาจจะเห็นการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำได้ต่อเราแนะนำเป็นลักษณะของการแบ่งขายผลกำไรบางส่วนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็รอการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาใกล้แนวรับที่กล่าวเอาไว้ทำการเข้าซื้อหวังทำกำไรจากการเด้งกลับหรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาอีกครั้งหนึ่งครับ
อือฮึค่ะ